Roman civilizations.
อารยธรรมโรมัน
อารยธรรมโรมัน อารยธรรมโรมันกำเนิดที่คาบสมุทรอิตาลี แหลมอิตาลี ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของทวีปยุโรป ส่วนใหญ่เป็นภูเขาและเนินเขา ส่วนบริเวณที่ราบมีน้อย และมีที่ราบน้อย จึงทำให้การตั้งถิ่นฐานของชุมชนอยู่อย่างกระจัดกระจาย เป็นชุมชนเล็กๆ แต่เมื่อประชากรเพิ่มขึ้น บริเวณดังกล่าวไม่สามารถรองรับการเกษตรขยายตัวได้ จึงเป็นสาเหตุที่ชาวโรมันขยายดินแดนไปยังดินแดนอื่นๆของกรุงโรม เคยมีกษัตริย์ทาร์ควินถูกขับออกจากเมือง ทำให้โรมกลายเป็นสาธารณรัฐ ตั้งแต่นั้นมาโรมก็เข้มแข็งขึ้นและมีอำนาจปกครองประเทศเพื่อนบ้าน จากนั้นจักรวรรดิโรมันก็ขยายอาณาเขตไปทั่วทั้งยุโรป แอฟริกาเหนือ และทั่วทั้งเอเชีย หลังจากที่โรมกลายเป็นสาธารณรัฐได้ไม่นาน โรมก็เข้าควบคุมอิตาลีและเมดิเตอร์เรเนียน ต่อจากนั้นราว สองร้อยถึงสามร้อย ปี ชาวโรมันก็เริ่มพิชิตดินแดนอื่นๆ
สมัยสาธารณรัฐ มีความสามารถทางการทหารและการปกครอง โดยรบชนะกรีก เอเชียไมเนอร์ อียิปต์ โดยโรมันยึดครองได้สำเร็จ รวมไปถึงรอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน สาเหตุที่โรมันไม่ยกทัพไปปราบทางฝั่งตอนเหนือพวกฝรั่งเศส เพราะว่าโรมันเชื่อว่าพวกนี้เป็นพวกไม่มีอารยธรรม แม่ทัพคนสำคัญ คือ จูเลียส ซีซาร์ จูเลียส ซีซาร์โดนลอบฆ่ากลางที่ประชุมสภาซีเนต เป็นผลทำให้ประเทศเอกราชแยกตัวออกห่าง ภายหลัง ออกตาเวียน ลูกบุญธรรมของจูเลียส นำกำลังพลรวบรวมดินแดนได้อีกครั้ง พวกอิทรัสกันได้นำเอาความเชื่อในศาสนา เทพเจ้าของกรีก การแกะสลัก การทำเครื่องปั้นดินเผา ตัวอักษร การทำนายจากการดูเครื่องในของสัตว์ การบินของนก การสร้างซุ้มประตูโค้ง และประติมากรรมเทพเจ้าเข้ามาเผยแพร่ กษัตริย์จะเรียกว่าอิมพีเรียม กษัตริย์จะให้สภาซีเนตเป็นที่ปรึกษา โดยสมาชิกจะอยู่ในชนชั้นพาทริเชียน ต่อมาพวกละตินได้ขับไล่อิทรัสกันออกจากบัลลังก์และตั้งกรุงโรมขึ้น แต่อำนาจการปกครองยังเป็นดินแดนของพวกพาทริเชียนเท่านั้น ส่วนราษฎรคนทั่วไป ประชาชนที่เรียกว่าเพลเบียน ไม่มีสิทธิใดๆทางการเมืองและสังคม จนนำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างสองชนชั้น จนพวกเพลเบียนมีสิทธิ์ออกกฎหมายร่วมกันกับพวกพาทริเชียน เรียกว่ากฎหมายสิบสองโต๊ะ เพื่อใช้บังคับกับชาวโรมันทุกคน เป็นมรดกชิ้นสำคัญของโรมที่ถือเป็นแม่แบบของกฎหมายโลกตะวันตก และโรมันกลายเป็นรัฐที่มีอำนาจสูงสุดในขณะนั้น
สมัยจักรวรรดิ เริ่มต้นขึ้นเมื่ออ็อกตาเวียนขึ้นปกครองโรมเปลี่ยนการปกครองเป็นระบบกษัตริย์ แต่เดิมเป็นสภาซีเนต เป็นที่ประชุมหารือไม่มีกษัตริย์ และสถาปนาพระองค์เป็นจักรพรรดิหรือซีซ่าร์องค์แรกเรียกว่า ออกัสตัส ในสมัยนี้โรมันเจริญถึงขีดสุด และได้ขยายอำนาจไปยังภูมิภาคต่างๆ และเมื่อศาสนาคริสต์ได้แพร่ขยายมาถึงดินแดนทางภาคตะวันตกของปาเลสไตน์ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิโรมัน ทำให้จักรวรรดิโรมันต่อต้านศาสนานี้อย่างรุนแรง
จักรพรรดิคอนสแตนตินแยกจักรวรรดิโรมันออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่ง จักรวรรดิโรมันตะวันตกมีศูนย์กลางกรุงโรม ส่วนที่สอง จักรวรรดิโรมันตะวันออกศูนย์กลางที่คอนสแตนติโนเปิล ชื่อเดิมกรุงไบแซนไทน์ กรุงโรมล่มสลายเมื่อคริสตศักราช สี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยอารยชนเยอรมันหรือฟาวกอตเข้ารุกรานถือเป็นการสิ้นสุดของโรมันตะวันตก ส่วนจักรวรรดิไบแซนไทน์ยังคงอยู่ต่อไปอีกจนกระทั่งคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม จึงถูกยึดโดยพวกตุรกี
ความเสื่อมของจักรวรรดิโรมัน ตั้งแต่ ค ศ หนึ่งร้อยแปดสิบ จักรวรรดิโรมันเริ่มเสื่อมอำนาจลง เนื่องจากไม่สามารถปกครองจักรวรรดิที่มีขนาดกว้างใหญ่มากๆได้ ใน ค ศ สามร้อยยี่สิบสี่ จักรพรรดิคอนสแตนตินได้ปกครองจักรวรรดิโรมัน การย้ายศูนย์กลางการปกครองจากกรุงโรมไปยังกรุงคอนสแตนติโนเปิล เรียกว่าจักรพรรดิจักรวรรดิไบเซนไทน์ เพราะเมื่อ ค ศ สามร้อยสามสิบ จักรวรรดิโรมันถูกแบ่งแยกเป็นสองส่วน ส่งผลให้จักรวรรดิโรมันเสื่อมอำนาจและถูกรุกรานในเวลาต่อมา จักรพรรดิคอนสแตนตินหันไปนับถือศาสนาคริสต์ ในต้นคริสตวรรษที่ห้า จักรวรรดิโรมันถูกแบ่งแยก จักรวรรดิโรมันตะวันตกอ่อนแอลงเพราะเมื่อถูกเพราะถูกทำลายโดยพวกอารยชนสำคัญสองเผ่า คือ เผ่าเยอรมันและพวกฮัน ใน ค ศ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก เป็นปีที่จักรวรรดิโรมันล่มสลาย แม้จักรวรรดิไบเซนไทน์ยังดำรงอยู่ต่อไปก็ตาม
มรดกของอารยธรรมโรมัน ด้านสถาปัตยกรรม เน้นความใหญ่โตแข็งแรงทนทาน โดยชาวโรมันได้พัฒนาเทคนิคการก่อสร้างของกรีก เป็นประตูโค้ง เปลี่ยนหลังคาจากจั่วเป็นโดม และสร้างอาคารต่างๆ เพื่อความต้องการของรัฐ ด้านประติมากรรม มีความสมจริงตามธรรมชาติ เน้นพัฒนาศิลปะด้านการแกะสลักรูปเหมือนบุคคลสำคัญ ทั้งจักรพรรดิ นักการเมือง เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และ สดุดีวีรกรรมของนักรบ ด้านภาษาและวรรณกรรม พัฒนาจากภาษาละติน จากตัวพยัญชนะในภาษากรีกที่พวกอีทรัสกันนำมาใช้ จนใช้กันแพร่หลาย และเป็นภาษาทางราชการของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ส่วนใหญ่วรรณกรรมในระยะแรกเป็นบันทึกเป็นพงศาวดาร ด้านวิศวกรรม การสร้างถนนคอนกรีต โดยถนนทั้งสองข้างทางจะมีท่อระบายน้ำ และมีหลักบอกระยะทาง นอกจากนี้ยังมีการสร้างสะพานส่งน้ำจากภูเขาไปยังเมือง เพื่อให้ชาวเมืองได้ใช้ ด้านกฎหมายในระยะแรกมีลักษณะกลมกลืนไปกับศาสนา ต่อมาได้มีการพัฒนาเปลี่ยนเป็นกฎหมายบ้านเมือง จนในที่สุดได้มีการตรากฎหมาย สิบสอง โต๊ะ ซึ่งเป็นประมวลกฎหมายโรมันที่เป็นรากฐานประมวลกฎหมายของประเทศต่างๆ ด้านการแพทย์ แพทย์โรมันสามารถผ่าตัดรักษาโรคได้หลายโรค โดยเฉพาะการผ่าตัดทำคลอดทารกทางหน้าท้องของมารดา ซึ่งเรียกว่าศัลยกรรมซีซ่า นอกจากนี้ยังมีการสร้างโรงพยาบาล ระบบบำบัดน้ำเสียและสิ่งปฏิกูล
สำหรับการนำเสนออารยธรรมโรมันก็เสร็จสิ้นลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด Subscribe
กดกระดิ่ง
ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ